My lucky strike. Got me so high, and she got me. She got me, she got me, she got me, yeah.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเออประตูไปมังกรนะครับ อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาละผมก็จะมาสอนทำนะครับ เสียงใครขี่รถวะนะครับ สอนทำประตูมังกร อ่า เอาแบบโอ้โหนะครับ อ่า เอาอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้ครับ เป็นไปเลย monster ต้องเปิดอยู่แล้วครับ อ่า แต่นี่เผื่อไว้ดีกว่านะครับ ก็ ผมก็จะเอาพื้นที่ว่างเปล่าเพื่อสะดวกนะครับ ให้มันสะดวก อ่า เข้าไปก็จะ รอนานนะครับ รอนานหน่อยนะครับ ก็ขออภัยครับ อ่า ครับ ก็อุปกรณ์ก็มีนะครับ เออ นี่ครับ End Portal นะครับ แล้วมาแล้วก็นะครับเนี่ย Eye of Ender ครับ ดวงตา Ender นะครับ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมมันไม่วาร์ปนะครับ เวลาสร้างเสร็จแล้วนะครับ เอานะครับ นะครับ ก็ต่อเป็นแบบที่เรารู้จักเลยนะครับ ก็นะครับ เวลาต่อครับ ก็ให้ไอ้ขาวๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ ชี้เข้ามาข้างในในประตูเลยนะครับ อ่า ผิดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้มันไม่วาร์ปนะครับ มันไม่ไปให้ อ่า อ่าเดี๋ยวเนี่ย นะครับ ก็ ก็ยากพอสม โอ้โห ยากพอสมควรนะครับ ที่จะทำให้ดวงตามันชี้เข้ามานะครับ ก็นะครับ ก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม อ่า ใช้ไม่ได้นะครับนะครับ ต่อยากมากนะครับ พอสมควรเลยไปนะครับ โอ้โห บางทีก็ต้องให้เวลาเผื่อมันผิดด้านนะครับ ถ้าผมพูดติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เผื่อเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยตรงครับ นี่ครับ แต่พอเออเราสร้างเสร็จแล้วมันก็ เออสร้างให้มันชี้เข้ามาในประตูครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็สามารถโดดไปได้เลยนะครับ อ่า ครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย